แข่งเฮือลือเลื่อง เมืองงาช้างดำ จิตรกรรมวัดภูมินทร์ แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง
น่านเป็นจังหวัดที่อยู่ภาคเหนือของประเทศไทย มีอาณาเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้าน คือประเทศลาว และจังหวัดน่านยังเป็นจังหวัดที่มีความสำคัญในด้านทรัพยากรธรรมชาติ โดยเฉพาะป่าไม้และลำน้ำ และลำน้ำที่เป็นสายสำคัญในการดำรงชีวิตและเลี้ยงชีพผู้คน คือแม่น้ำน่าน แม่น้ำน่านเปรียบเสมือนสายเลือดที่คอยสูบฉีด หล่อเลี้ยงวิถีชีวิตของชาวจังหวัดน่าน ผ่านเอกลักษณ์และวัฒนธรรมประเพณีต่างๆ และวัฒนธรรมประเพณีที่มีชื่อเสียงคือ ประเพณีแข่งเรือ การแข่งขันเรือแข่งเริ่มขึ้นจากการที่ชาวบ้านนำเรือที่ใช้ในชีวิตประจำวันมาทำการแข่งขันกัน เพื่อความสนุกสนานและสร้างเสริมความสามัคคีระหว่างชุมชน การแข่งขันเรือแข่งในจังหวัดน่านจะมีลักษณะพิเศษ คือการใช้เรือยาว หรือที่นิยมเรียกกันว่าเรือพญานาค
ไม้ส่วนใหญ่จะเป๋นไม้ซ้อนะครับ หลักๆ ตี้ใจ๊ ถัดมาก็อาจจะเป๋นไม้กระท้อน แล้วก็เป๋นไม้สักบางส่วนตี้ใจ๊มาเสริมมาแต่งเพื่อความแข็งแรง หลักๆ ก็คือไม้ซ้อนะครับ ไม้ตี๋นเป็ด ไม้พญาสัตบรรณนะครับ ข้อดีก็คือว่าไม้จ๋ำพวกนี้จะเป๋นไม้เนื้ออ่อนนะครับ เวลาใส่แล้วก็ลงทำก๋านแข่งขันนี่จะมีน้ำหนักเบา เพื่อลดน้ำหนักของตั๋วเรือลงนะครับ แข่งขันเฮือเมืองน่านแต่ละปี๋นะครับ จะเริ่มต้นตั้งแต่เดือนกันยายนเป๋นต้นไป จะไปเสร็จสิ้นก็ประมาณป๋ายเดือนตุลาคมนะครับ ของเป๋นสนามปิดของจังหวัดน่าน อาจจะมีแข่งเฮือ 12 ต่อ เป๋นของอำเภอปัวนะครับ อำเภอหลักๆ ตี้ทำก๋านแข่งขันเริ่มจากเดือนกันยายนนี่ก็เป๋นอำเภอท่าวังผา อำเภอเมือง แล้วก็อำเภอเวียงสานะครับ ปิดสนามสุดท้ายเป๋นเรือ 12 ฝีพายตี้อำเภอปัวนะครับ
นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาเดียวกับเทศกาลงานบุญประเพณีต่างๆ ของชาวน่าน ความสำคัญทางวัฒนธรรม ประเพณีการแข่งขันเรือในจังหวัดน่านไม่เพียงแต่เป็นกิจกรรมทางกายภาพ แต่ยังสร้างสัญลักษณ์ของความสามัคคีและความศรัทธาทางศาสนา การแข่งขันเรือพญานาคยังคงแสดงถึงการสืบสานประเพณีของคนในชุมชน การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างชาวบ้าน และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในจังหวัด ปัจจุบันการแข่งขันเรือแข่งจังหวัดน่านได้พัฒนาเป็นกิจกรรมที่มีขนาดใหญ่ขึ้น มีการจัดการแข่งขันในระดับต่างๆ รวมถึงมีการจัดงานอย่างยิ่งใหญ่เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วประเทศ
ก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวนะครับ มาดูการแข่งขันเฮือแข่งของจังหวัดน่านนะครับ เป็นการแข่งขันเรือยาวตี้บ่เหมือนใผในประเทศไทยนี่ เป็นเฮือตี้สวยงาม มีหัวโอหางวันตี้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของจังหวัดน่าน มีสีสันในการทำสีทำลายบ่เหมือนใผในประเทศไทย ก็อยากจะเชิญชวนหื้อมาผ่อนะครับ มาผ่ออันเฮือแข่งเมืองน่านนะครับ